ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อย่างที่เราทราบนะครับว่าวันนี้ทาง DSI รับนะครับที่คุณอัจฉริยะไปร้องว่ามีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมซึ่งแน่นอนครับการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมก็ต้องมีการตรวจสอบอย่าลืมนะครับว่าคดีของน้องแตงโมเนี่ยผ่านมาทั้งหมดเนี่ย3 ปีแล้วนะครับ3 ปีแล้วแต่ในการตรวจสอบเรื่องของว่ามีขบวนการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมหรือเปล่านะครับก็มีเจ้าหน้าที่มีใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องหรืออะไรหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับคดีนี้อาจจะเป็นคดีแรกนะครับไม่ใช่อาจจะหรอกครับเป็นคดีแรกเลยนะครับที่เจ้าหน้าที่ DSI ใช้เครื่องมือที่ไม่เคยใช้กับคดีเหล่านี้เอามาทำเรื่องนี้ซึ่งแน่นอนครับยกขบวนมานะครับและยก การทำงานเจ้าหน้าที่มาแบบเต็มแม็กเต็มสูตรเต็มพิกัดเลยนะครับที่จะดำเนินการในเรื่องนี้แน่นอนครับว่าเจ้าหน้าที่เมื่อทำการออกมาเจ้าหน้าที่ก็มีการชี้แจงว่าใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับเครื่องมือแบบไหนบ้างยังไงบ้างเอาลงมาช่วยเดี๋ยวเราไปฟังนะครับว่านะครับเจ้าหน้าที่มีการใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับไปฟังนี่ครับ
วันนี้นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ โดย คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ ได้ มา ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนะครับ บริเวณลำน้ำเจ้าพระยาทั้งหมด ตามที่เรือที่เกิดเหตุได้วิ่งลั่นไปตลอดนะครับ ในวันนี้นะครับ เราจะใช้กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมด ในการดำเนินการ มีเครื่องมือพิเศษนะครับ ที่เราจะใช้ ในการตรวจสอบ เพื่อที่จะ นำผลที่ได้เนี่ยไปประกอบกับการตรวจวิเคราะห์ รายงานการตรวจสอบ นะครับ ภาพคลิปวิดีโอต่างๆว่า มีความสอดคล้องหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ซึ่งวันนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยนะครับ กรมชลประทานกรมเจ้าท่านะครับ แล้วก็เรือนะครับ ในการที่จะ อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติการครั้งนี้ โดยวันนี้นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้นำผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นด้านปฏิบัติการพิเศษ ด้านการตรวจที่เกิดเหตุ ด้านภูมิศาสตร์ ด้านแผนที่นะครับ มาร่วมกันในการที่จะ หาข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะได้นำไปวิเคราะห์ ประกอบกับผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆนะครับ ซึ่งรายละเอียดวันนี้นะครับ ผลจากการตรวจจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะให้ผอ.ไกรศรีนะครับผอ.ส่วน ภูมิศาสตร์ของ DSI นะครับ ได้นำเสนอว่าเครื่องมือคืออะไร และผลที่ได้คืออะไรนะครับ เพื่อที่จะนำข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้เป็นกระบวนการวิทยาศาสตร์เนี่ยไปช่วยไขปัญหาและวิเคราะห์ สาเหตุต่างๆนะครับ ขอเชิญคุณผอ.ไกรศรีครับ
ครับ ก็อุปกรณ์ที่ทุกท่านเห็นวันนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่เราจะใช้ในการตรวจพื้นที่นะครับ แล้วก็ ครั้งนี้เราจะทำอะไรนะครับ เราจะสร้าง พื้นที่เกิดเหตุทั้งหมดด้วยแบบจำลองภูมิประเทศของจริงนะครับ โดยใช้อุปกรณ์สมัยใหม่นะครับ ประกอบไปด้วย ตัวโดรนนะครับ ที่ติดเซ็นเซอร์ที่เป็นเลเซอร์สแกนนะครับ รวมถึงถ่ายภาพทางอากาศด้วยนะครับ เราจะ ทำการบันทึกเส้นทางที่เรือวิ่งทั้งหมดนะครับ ออกมาเป็นแผนที่ทางอากาศ แล้วก็เป็นลักษณะของภูมิประเทศเป็นสามมิติเลยนะครับ แล้วก็ตัวโดรนตัวนี้จะได้ข้อมูลด้านบนเหนือน้ำทั้งหมดนะครับ ส่วน อุปกรณ์ทางซ้ายมือตัวนี้เป็นตัวเลเซอร์สแกนนะครับ ตัวนี้จะเก็บด้านบน หมายถึงว่าเราจะใช้เรือวิ่งทางริมฝั่งนะครับ ริมฝั่งแม่น้ำทั้งหมด แล้วก็เก็บภูมิประเทศข้างบนทั้งหมดจะ ถ่ายภาพแบบสามมิติ รวมถึงมีค่าพิกัดที่เป็นพิกัดโลก ในระบบเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็น เรือสำรวจใต้น้ำ ด้วยโซน่านะครับ ของกรมชลประทานซึ่งจอดอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ตัวนั้นทำอะไรครับ ตัวเรือสำรวจใต้น้ำเนี่ยจะทำการเก็บข้อมูลภูมิประเทศใต้น้ำทั้งหมด จะเห็นภูมิประเทศใต้น้ำเห็นความลึกของแม่น้ำทั้งหมด ตรงไหนเป็น ภูมิประเทศอย่างไรนะครับ เป็นหินเป็นดินหรือทรายอย่างไรเนี่ย เครื่องมือจะเก็บได้หมด หลังจากนั้นข้อมูลทั้งหมดจะนำมารวมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศข้างบนน้ำหรือใต้น้ำ นะครับ เพื่อจะนำมา นำเสนอให้พนักงานสอบสวนนะครับ หรือประชาชนเนี่ยดูว่าข้อมูลทั้งหมดที่เรารวบรวมมา เราจะ นำมาแสดงในลักษณะของสามมิติ หรือเป็นรูปแบบของ VR หรือ AR อย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเส้นทางเรือ GPS เรือ ที่เกิดเหตุนะครับ ตำแหน่งของ สัญญาณโทรศัพท์ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงตำแหน่งกล้องวงจรปิดในการบันทึกภาพทั้งหมดเนี่ยจะนำมา แสดงในระบบเดียวกัน เพื่อให้เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ในส่วนนั้นถ้า มีการตรวจพื้นที่เสร็จแล้ว เราก็จะนำเสนอ ให้สื่อมวลชนและประชาชนได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ในวันนี้ค่ะ ลงพื้นที่ทั้งหมดกี่จุดด้วยกัน
อย่างนี้ครับ จะแยกเป็น3กลุ่มนะครับ กลุ่มที่จะสำรวจใต้น้ำทั้งหมดเนี่ยทางกรมชลประทานเนี่ยจะทำสแกน พื้นที่น้ำทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ พื้นที่เกิดเหตุทางด้านเหนือจังหวัดปทุมธานีนะครับ หรือบ้านตานิกเนี่ยลงมาจนถึงสะพานพระราม 8เลย จะทำการสแกนใต้น้ำทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ พอสแกนเราได้แล้วครับ หมายถึงว่าพอเราได้แบบจำลองของพื้นที่ใต้น้ำเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาคำนวณหรือวิเคราะห์เหตุการณ์ได้ ยกตัวอย่างว่า เรื่องของกระแสน้ำหรือเรื่องของทางฟิสิกส์อย่างเงี้ยฮะมันจะมีเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ในการคำนวณได้ ให้มีความน่าเชื่อถือ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ ตัวสแกนตรงนี้นะครับเราก็จะสแกนทั้งหมดเหมือนกันนะครับ ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะสแกนจุดที่สนใจแต่ ในครั้งนี้เราจะสแกนเก็บภูมิประเทศทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวโดรนก็เช่นเดียวกันก็สแกนทุกจุดเลยครับ ตั้งแต่ พื้นที่เกิดเหตุทางด้านบนจนถึง สะพานพระราม 8เลยครับ
แล้วส่วนที่ลงพื้นที่8จุดที่เป็นพื้นที่บนบกอะไร
อ๋อโอเค
คุณแม่
ในส่วนที่ตำแหน่งที่พนักงานสอบสวนสนใจเนี่ยนะครับเราจะใช้ตัวสแกนตัวเล็กเนี่ยเข้าไปเก็บ นะครับ ขึ้นไปถ่ายภาพแล้วก็ ค่าพิกัดต่างๆเพราะว่าเครื่องมือเหล่านี้มันเหมือนกับการเราจำลองที่จริงนะครับ จำลองสถานที่จริงเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์เลยเพื่อจะทำพื้นที่เกิดเหตุจำลองที่เสมือนจริงเลยนะครับมีระบบพิกัด ที่เป็นพิกัดภูมิศาสตร์ เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดเลยครับ
กังวลเรื่องของระยะเวลาที่มันผ่านมานานนะคะ กับลักษณะที่มันจะได้กับก่อนตอนนี้กับก่อนตอนเกิดเหตุนะคะ
โอเคครับ คืออย่างนี้ครับสิ่งที่ทางDSIกำลังทำเนี่ยเรากำลังจำลอง เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับด้วยข้อมูลที่เป็นทางด้านวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ เหมือนกับเราสร้างบ้านขึ้นมาก่อนเนี่ยสร้างบ้านสร้างพื้นที่เกิดเหตุขึ้นมาหลังจากนั้นเนี่ยพยานหลักฐานต่างๆที่ พนักงานสืบสวนรวบรวมมาแล้วเนี่ยก็จะถูกนำมาอยู่ในระบบนี้นะครับเพื่อจะทำการวิเคราะห์ให้ชัดเจนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น ในอดีตเนี่ย ในตอนนี้ในบางส่วนพนักงานสืบสวนก็ได้ข้อมูลบางส่วนมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางโทรศัพท์หรือข้อมูล กล้องต่างๆเหล่านี้หรือตำแหน่งกล้องเหล่านี้ ตรงนี้แหละครับเราจะเอานำมาผนวกรวมกันแล้วก็มาวิเคราะห์ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ก็ ประมาณนี้ครับเครื่องมือที่เสร็จเดี๋ยวก็ถ้าจะดูก็เดี๋ยวไปดูทางเรือ ของกรมชลประทานได้ว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ขอบคุณมากครับ
อันนี้ขอ
อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวให้ดูภาพว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็ตัวอย่างก็คือ ยกตัวอย่าง ไงดี มันจะประมาณอย่างนี้ฮะ มันจะสแกน อย่างนี้นะฮะ อย่างเงี้ยนี่เป็นตัวอย่างของต่างประเทศนะฮะเครื่องมือเหล่านี้จะออกมาเป็นลักษณะสามมิติอย่างนี้เลยคือของจริงมีค่าพิกัด จาก GPS เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นพิกัดจากเรือหรือพิกัดจากโดรนต่างๆเนี่ย มันจะอยู่ในระบบเดียวกันอย่างนี้นะครับจากภาพเหล่านี้มันจะทำให้พนักงานสืบสวนเนี่ยมาวิเคราะห์ได้ภูมิประเทศได้ ว่าเกิดเหตุอย่างไรรวมถึงการสร้างแบบจำลองต่างๆไม่ว่าจะเป็น จุด ที่พบศพจุดที่คาดว่า ตกเรืออะไรอย่างนี้นะครับหรือตำแหน่งกล้องวงจรปิดต่างๆรวมไปถึงตำแหน่งของสัญญาณโทรศัพท์ต่างๆเนี่ยจะแสดงอยู่ในระบบนี้ทั้งหมด นะครับ ก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง
ถ้าตัวที่อยู่ใต้น้ำมันสามารถเห็นวัตถุด้านล่างเลยไหม
ผมสอบถามทางผู้เชี่ยวชาญของกรมชลประทานก็จะเป็นลักษณะ สามารถเห็นวัตถุที่ขนาดใหญ่ได้ถ้าขนาดเล็กๆเกินไปเนี่ยก็จะไม่เห็นครับจะเห็นเป็นรูปร่างภูมิประเทศ อย่างนั้นจะชัดเจนกว่าครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับที่เราจะทำ นะครับแล้วก็ ทางพนักงานสืบสวนก็จะนำข้อมูลเหล่านี้มาใช้ รวบรวมหลักฐานที่เรายังขาดอยู่นะครับ พูดง่ายคือเก็บของจริงภูมิประเทศจริงเข้ามาในคอมพิวเตอร์นั่นเอง นะครับประมาณนี้นะครับ
ใต้น้ำก็จะเป็นลักษณะของภูมิประเทศความลึกความตื้นของดินถูกไหมคะ
ใช่ ใต้น้ำก็จะเห็นภูมิประเทศเลยครับ
โอเคโอเคโอเคเข้าใจ
โอเคขอบคุณมากครับ
อันนี้เห็นอากาศคือตัวนี้ใต้น้ำคือตัวนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องแล้วสองส่วนเนี่ยจะมารวมเป็นแผนที่อันเดียวกันเลย
โอเคโอเคโอเค
ก็เป็นน่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้
ของ
เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดตอนนี้แล้วนะครับ ที่จะทำนำเสนอให้ ประชาชนได้เห็นข้อเท็จจริงกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
มีใช้กับคดี
เคยใช้กับคดีอื่นมาก่อนไหมคะ
มีคดีทางด้าน เกี่ยวกับ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยเช่นการ ตรวจกรณีการทำเหมืองแร่เถื่อนอะไรต่างๆหรือบุกรุกพื้นที่ป่าไม้เราก็จะ ทำการสแกนแล้วก็มันสามารถวัดปริมาณ เขาเรียกอะไรปริมาณของแร่ได้อัตโนมัติเลยนะครับหรือวัดภูมิประเทศหรือความลาดชันต่างๆเนี่ยคำนวณได้เลย
แสดงว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่เกี่ยวกับคดีอาชญากรรม
ก็เป็นครั้งแรกครับส่วนใหญ่เราจะใช้เรื่องทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
โอเคครับ
อืม
ตัวนี้เป็นโดรนที่ติดเลเซอร์สแกนเหมือนกันฮะตัวนี้เป็นเลเซอร์สแกนตัวนี้ก็เป็นเลเซอร์สแกนแต่นี้ไปติดบนโดรนแต่เนี้ยสำหรับเขาเรียกว่า
sorry ค่ะ ใช่ อันนี้อากาศอันนี้
ถือเหรอฮะ
เคลื่อนที่ได้
อ๋อถือแล้วก็เดินอย่างเงี้ย
เสือเราจะไว้บนเรือแล้วก็เรือวิ่งไป เราก็ถือไว้
อันไหนเอาไว้บนเรือ
อันนี้สองอันนี้ครับ
ตัวนี้หมด
ผมอยากรู้ว่ามันต้องไปพร้อมกันไหมครับหรือว่ายัง
แยกกันได้ครับ
แยกกันได้
ตัวนี้จะสแกนทั้งหมดส่วนตัวนี้จะไปจุดที่สนใจ มันสามารถถ่ายภาพพาโนรามาได้แล้วก็ สแกนเนี่ยมันสแกน มันจะได้จุดหลายร้อยล้านจุดเลยในหนึ่งรอบเนี่ยเขาเรียกว่า cloud point
อืม
คือจุด x y z ของวัตถุทั้งหมดนะครับ
ครับ
รวมถึงมันสามารถจะถ่ายภาพพาโนรามาแล้วก็เอามาแมทกันได้
ไอ้สองตัวนี้ตัวเล็กตัวใหญ่ในฟังก์ชันเหมือนกันเป๊ะเลยใช่ไหม
เหมือนกันแต่เพียงแต่ เขาเรียกระยะของการถ่ายภาพได้อันนี้จะได้ประมาณ300เมตรตัวนี้จะได้ประมาณ70เมตร ตัวนั้นจะเล็กกว่านิดนึงความสามารถจะลดลงนิดนึง
อืม
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ในวันนี้นะครับทางคณะ ตรวจที่เกิดเหตุนะครับ จะแบ่งเป็น2 section นะครับ section ตอนเช้าครึ่งวันเนี่ย เราจะเดินทางไปทางทิศใต้ของเรือที่เกิดเหตุทั้งหมดนะครับ เราก็จะแวะจุด สำคัญ2จุดคือท่าทรายและวัดขังคาวนะครับ เราจะไปทำการสแกนเก็บที่วัดขังคาวกับที่ท่าทรายนะครับ เพื่อจะพิสูจน์นะครับข้อเท็จจริงบางอย่างนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับเราก็จะขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับ จะไปสแกนจุดอีก4จุดนะครับที่เราสงสัยนะครับจนถึง ร้านอาหารควรบ้านตานิดนะครับแล้วก็จุดตรงโรงแรมนิวเดลนะครับนี่คือจุดที่คณะพนักงานสอบสวนสงสัยนะครับ ซึ่งถ้าเราตรวจที่เกิดเหตุวันนี้แล้วเนี่ย พบว่ามีจุดที่น่าสงสัยหรือว่า มีสิ่งบอกเหตุต่างๆเนี่ย เราจะให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์มาร่วมกับ กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยลงพื้นที่เก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ซึ่ง ข้อเท็จจริงที่เราสืบสวนสอบปากคำพยานมาเนี่ยจุดที่สงสัยมากที่สุดนะครับก็คือท่าทรายกับวัดขังคาวนะครับ ก็ เราจะใช้เครื่อง สแกนกับโดรนเนี่ยเก็บภาพถ่ายทางอากาศนะครับแล้วก็สแกนภาพทั้งหมดเลย เพื่อจะมายืนยัน ว่าตามที่พยานให้การมาเนี่ยสอดคล้องหรือขัดแย้งกันอย่างไรนะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญคือ เราจะเก็บ น้ำนะครับ ในจุดที่ น่าสงสัยเพื่อจะพิสูจน์ว่าน้ำเนี่ย ตรงกับ น้ำที่เข้าไปในปอดของ คุณแตงโมหรือไม่นะครับซึ่ง ทาง นิติวิทยาศาสตร์จะพิสูจน์ได้ถึง ชนิดของน้ำนะครับว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่พิสูจน์ได้ว่าจุดตกจุดที่ไหนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะดำเนินการในวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวจากนี้ประมาณ5นาทีนะครับเราจะตั้งขบวนนะครับทั้งหมดเรือของ DSI เดินทางทั้งหมด5ลำนะครับก็จะมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษ1ลำในการดูแลทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะครับก็สำหรับช่วงเช้านะครับ ครับผม
ภาคประชาชนให้ความร่วมมือดีไหมคะในจุดแต่ละจุดที่เราจะลงค่ะ
ภาคประชาชนก็จะให้ข้อมูลข้อเท็จจริง ที่เขาทำข้อมูลมาแล้วเนี่ยนะครับ8จุดนะครับแต่เรามีเหตุสงสัยมากกว่านั้นนะครับเราก็จะเก็บไว้ด้วย เมื่อเหตุสงสัยที่เราพบนะครับเราก็จะให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยลงพื้นที่เก็บกับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เกิดเหตุที่วัดขังคาวหรือที่ท่าทรายหรือเก็บตัวอย่างน้ำไปพิสูจน์นะครับว่าตรงกับ ที่อยู่ใน ปอดนะครับของคุณแตงโมหรือไม่ตามรายงานการตรวจสอบนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะพิสูจน์นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือว่าตัวโซน่าเนี่ยจะบอกได้ว่า ในน้ำเนี่ยสภาพเป็นอย่างไรเป็นดินเป็นโคลนเป็นทรายเนี่ยก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะนำมาวิเคราะห์ ให้กับ กลุ่มแพทย์นิติเวชที่เราเชิญมาไม่ต่ำกว่า10สถาบันว่า ข้อมูลที่เก็บวันนี้กับรายงานตรวจสอบมีความสอดคล้องกันหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะดำเนินการนะครับในวันนี้นะครับ ในวันนี้ถ้าเราทำไม่เสร็จเนี่ยเราก็จะทำต่ออีกจนกว่าจะเก็บทั้งหมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะดำเนินการในวันนี้ครับ
สำนวนที่ได้มาจาก DSI ชุดเก่าเป็นประโยชน์ต่อการค้นหาในวันนี้ไหมคะ
สำนวนของ DSI ก็มีการสอบปากคำ มีการตรวจพิสูจน์ไว้เยอะนะครับเราเอามาต่อยอดแล้วครับว่าเราจะทำอย่างไรต่อไปครับ ครับในช่วงเช้า คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับได้ ตรวจที่เกิดเหตุนะครับ ในช่วงทาง ทิศใต้ของสถานที่เกิดเหตุทั้งหมดแล้วนะครับ เราได้ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ใช้โซน่า นะครับในการตรวจลำน้ำเจ้าพระยา ใช้เครื่องสแกนเนอร์ ในการเก็บภาพนะครับแล้วก็จุดที่สงสัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าทรายและก็วัดค้างคาวนะครับที่เราเก็บมาแล้วเนี่ย ซึ่งรายละเอียดของการที่ เราทำงานช่วงเช้าเนี่ย นะครับผมจะให้ผอ.ไกรศรี ซึ่งเป็น ผู้อำนวยการส่วนปฏิบัติการแผนที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมในการทำงานครั้งนี้นะครับ จะได้อธิบาย และตอบข้อซักถามของผู้สื่อข่าวครับ
ครับสวัสดีครับ จากเมื่อเช้านะครับที่เรา นำเครื่องมือพิเศษต่างๆมาใช้ในการตรวจพื้นที่ครั้งนี้นะครับเราได้รับความร่วมมือจาก กรมชลประทานด้วยนะครับเป็นการบูรณาการ โดย เป็นมาตรฐานที่เราทำขึ้นนะครับเพื่อความเป็นกลางนะครับมีหน่วยงานราชการมาร่วมกัน แล้วก็เครื่องมือต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็นการ จำลองภูมิประเทศเกิดเหตุทั้งหมดที่เสมือนจริงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบพิกัดต่างๆตำแหน่งต่างๆของการเกิดเหตุเนี่ย ระบบพิกัดเราอ้างอิงจากเขาเรียกว่า ค่าพิกัด เขาเรียกโครงข่าย GPS ของชาติเลยนะครับเพราะฉะนั้น ในการทำข้อมูลครั้งนี้จะเป็นมาตรฐานมากนะครับอุปกรณ์สำคัญที่เราใช้ก็คือ3ส่วนนะครับส่วนแรกจะเป็นเรือ สำรวจใต้น้ำด้วยคลื่นโซน่าของกรมชลประทานจะ สำรวจ แผนที่ใต้น้ำทั้งหมดจะเห็นภูมิประเทศใต้น้ำทั้งหมดมีความลึกอย่างไรนะครับ มีสิ่งกีดขวางอยู่ใต้น้ำทั้งหมดหรือเปล่านะครับ ในส่วนด้านบนเนี่ยเรา ทางกรมชลประทานใช้โดรนนะครับที่ติด ตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นเลเซอร์สแกนขึ้นไปนะครับก็ทำการบินแล้วก็ทำแผนที่ทั้งหมดในด้านบนเหนือพื้นน้ำขึ้นไปนะครับ เป็น2ส่วน ในส่วนที่3เนี้ยก็จะเป็น ตัวเครื่องมืออีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็น คล้ายๆเครื่องมือเลเซอร์สแกนเหมือนกันแต่ จะเป็นการเก็บแบบละเอียดนะครับ เมื่อเช้าได้ไปลงบริเวณพื้นที่วัดค้างคาวนะครับเนื่องจากว่าในจุดนี้ จากสื่อมวลชนที่เห็นภาพใช่ไหมครับจะเป็นจุด ที่คิดว่ามี เป็นจุดที่มีการจอดเรือเป็นระยะเวลานานนั่นเองนะครับเราก็ ไปสำรวจเก็บข้อมูลบริเวณนี้แล้วตั้งแต่ บริเวณท่าเรือจนไปถึง ประตูน้ำ ครับก็จะเห็นภาพทั้งหมดแล้วได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วหลังจากนั้น ข้อมูลจากการสำรวจทั้งหมดในวันนี้นะครับจะนำมาประมวลผลใช้เวลาน่าจะสัก1 สัปดาห์แล้วก็ มันจะได้ ข้อมูลพื้นที่เกิดเหตุทั้งหมดวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราต้องสร้างโครง โครงพื้นที่ขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นพนักงานสืบสวนเนี่ยก็จะนำ พยานหลักฐานอื่นๆนะครับ ที่ได้จากการสืบสวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตำแหน่ง GPS เรือของ เรือเกิดเหตุนะครับ ตำแหน่งของ สัญญาณโทรศัพท์นะครับตำแหน่งของ กล้องวงจรปิดต่างๆนะครับ ก็จะมาอยู่ในระบบนี้ทั้งหมด เพื่อที่จะให้เกิดความชัดเจนในเรื่องของการเกิดเหตุทั้งหมดนะครับ เราจะ มานำเสนอให้ ทางสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งผลของการที่เราจะได้ข้อมูลจากการตรวจที่เกิดเหตุนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับณจุดบริเวณที่ ตกน้ำนะครับ แล้วเกิดบาดแผลที่เราสงสัยว่า บาดแผลที่โดนใบพัดหรือบาดแผลยาวเนี่ยโดนอะไรกันแน่นะครับ โซน่าใต้น้ำจะช่วยบอกว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ย อาจจะมีวัตถุ หรือสิ่งก่อสร้าง อะไรหรือเปล่าที่ทำให้ศพอาจจะต้องมาโดนเป็นแผลหรือเปล่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับโซน่าใต้น้ำก็จะบอกได้ว่า ในบริเวณดังกล่าวเนี่ย มีวัตถุหรือมีเสา หรือมีสิ่งต่างๆไหมที่อยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ยที่ทำให้เกิดอาจทำให้เกิดบาดแผลได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะได้ข้อมูลจากโซน่าใต้น้ำนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรา ใช้โซน่าใต้น้ำ รวมทั้งรายงานการตรวจสอบนะครับที่ แตงโมจมน้ำเนี่ยแล้วมีน้ำในปอดเนี่ยนะครับ เราดูว่าที่ตรวจมาแล้วชนิดของน้ำเป็นอะไรนะครับ ซึ่งชนิดน้ำนี่สามารถที่จะแยกได้นะครับ ในครึ่งวันแรกเนี่ยเราเหตุสงสัยที่เราพบแล้วเนี่ยประมาณ 2-3 จุดนะครับที่เราจะมาเก็บตัวอย่างน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือช่วงเช้า ในช่วงบ่ายนี้นะครับ เราจะขึ้นไปทางเหนือนะครับ ไปทาง ร้านอาหารบ้านตานิดนะครับ ก็มีจุดสงสัยจุดสังเกต จากการที่เราดูจากระบบ GPS นะครับ ที่เราสอบผู้เชี่ยวชาญ GPS เดินตามเรือไว้ว่า มีจุดสงสัยเช่น มีเรือหยุดนะครับ หรือเรือชะลอต่างๆเหล่านี้เราก็จะสังเกตแถวๆบริเวณดังกล่าวว่า ฝั่งตรงข้ามสิ่งรอบข้างมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่เราจะเก็บ น้ำไปตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็โซน่าใต้น้ำก็จะ มีส่วนในการที่จะดูว่าข้างล่างเป็นอะไร นี่คือสิ่งที่ กระบวนการวิทยาศาสตร์จะสามารถตอบได้นะครับ ว่าคืออะไรเกิดขึ้น ซึ่งผลจากการที่เราจะได้ข้อมูลจากการวิเคราะห์ครั้งนี้นะครับ เราจะนำผลทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราได้เชิญนะครับ หมอนิติเวชประมาณ10 กว่าสถาบันเนี่ย มาร่วมนะครับในการวิเคราะห์ตรวจสอบ รายงานผล การตรวจสอบนะครับ โดยเราจะนำตัวอย่างน้ำนะครับ แล้วก็สภาพใต้น้ำไปประกอบด้วยว่า บริเวณดังกล่าวนี้มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ เพื่อให้ผลการตรวจวิเคราะห์เนี่ย แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่เราถึงมาตรวจในครั้งนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ในเส้นที่เรา ตรวจทั้งหมดเนี่ยตามลำน้ำต่างๆเนี่ยครับ ตัวสแกนเนอร์เนี่ยจะเก็บภาพตลอด ลำน้ำเจ้าพระยาทั้งหมดนะครับ ตรงไหนมีกล้องวงจรปิด ตรงไหนมีสิ่ง ที่เรือ ส่งคนขึ้นท่าได้ เราก็จะเก็บมาวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับแล้วเราก็จะมาตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะดูนะครับ คาดคะเน จากคำให้การบุคคลนะครับจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อจะพิสูจน์ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ จาก รายงานศพนะครับหรือการตรวจที่เขตต่างๆครับ นี่คือสิ่งที่เรามาตรวจในวันนี้นะครับ ในช่วงบ่ายนะครับหลังบ่ายโมงนี่ครับเราก็จะทำแบบเมื่อเช้านะครับก็จะขึ้นไปอีก เหลือจุดอีกประมาณ4จุดนะครับที่เราต้องการตรวจนะครับ4จุด คือจุดที่ทางภาคประชาชนได้ จัดทำขึ้นมานะครับมีข้อสงสัยนะครับ ส่วนที่เหลือเกิดขึ้นเนี่ยนอกจาก4จุดแล้วเนี่ย คณะพนักงานสืบสวนเนี่ยก็จะดูสังเกตดูว่า จากคำให้การนะครับจากหลักฐานต่างๆเนี่ย จะมีจุดไหนบ้างที่เราจะมาตรวจซ้ำหรือตรวจมากกว่าเดิม อีก8จุดนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะดำเนินการในช่วงบ่ายนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับก็อีกประมาณสัก2สัปดาห์นะครับผลการวิเคราะห์ต่างๆนี่ก็จะออกมานะครับซึ่ง ผลการวิเคราะห์ต่างๆเหล่านี้นะครับ มีหน่วยราชการที่มาช่วยเหลือในการทำงานนะครับ ก็จะเป็นมาตรฐานสากลนะครับในการที่ เราจะได้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมานะครับ นอกจากนี้นะครับ ผมจะได้นำผลการตรวจต่างๆเนี่ย นะไป ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างประเทศนะครับซึ่งในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ผมจะเดินทางไปประเทศทางยุโรปนะครับ ในคดีอาชญากรรมเรื่องหนึ่งนะครับผมก็จะเอาผลทางด้านนี้ ไปสอบถามนะครับว่าทางฝั่งนู้นเนี่ยมีข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่ง เราจะได้นำข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆเนี่ย มาช่วยในการตรวจสอบวิเคราะห์ข้อมูลในครั้งนี้ต่อไปครับ
ในเมื่อระยะเวลามันผ่านมากว่า3 ปีแล้วค่ะท่านความแตกต่างมันมีแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนมันมีข้อจำกัดในการทำงานไหมคะ
ในกรณีที่ว่าเหตุการณ์เกิดเมื่อ3 ปีแล้วเนี่ย ผลของการตรวจเนี่ยจะมีแตกต่างหรือไม่อย่างไรนะครับ ซึ่ง การตรวจลำน้ำนะครับ ของกรมชลประทาน เขาทำเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถดูผลย้อนหลังได้มาเทียบเคียงได้ว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมีค่าความคลาดเคลื่อนหรือแตกต่างอย่างไรอันนี้ก็พอจะตอบได้ครับ
ตอนเช้าที่ลงเรือไปอะค่ะเจออุปสรรคปัญหาอะไรไหม
ในส่วนของการสำรวจเองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกระแสน้ำนะครับ ถ้ากระแสน้ำแรงเนี่ยในการเครื่องมือก็อาจจะ เก็บได้ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะนั้นก็ต้องให้เรือเนี่ยค่อนข้างช้าหน่อยนะครับเพราะเราเก็บทั้งสองฝั่งแม่น้ำทั้งหมดครับแต่ถ้าขึ้นมาบนบกแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาใดๆครับ
อยากทราบเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนนะคะ ในการวัดออกมาช่วง3 ปีกับวันนี้ค่ะมันความแตกต่างมันจะประมาณไหนได้บ้างอะ
โอเค สิ่งที่เราทำที่ผมเรียนเบื้องต้นเนี่ย ลักษณะ พื้นที่เกิดเหตุที่เราทำเนี่ยคือปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศเองก็ตั้งน่าจะมีบ้างยกตัวอย่างว่าการสร้างสะพาน บริเวณ รัฐสภาเห็นไหมครับก็จะมีแต่สมัยนั้นยังไม่มีอย่างเงี้ย นี่เป็นสิ่งที่ชัดเจนแต่โดยส่วนรวมแล้วลักษณะภูมิประเทศก็จะไม่เปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ รวมถึงจุดที่เราสนใจก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับนอกจาก ภูมิประเทศใต้น้ำก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ โดยทั่วไปแล้วก็อาจจะมีข้อมูลมาเปรียบเทียบได้เพราะกรมชลประทานจะมีข้อมูลย้อนหลังไปอย่างที่ท่านหัวหน้าบอก ครับมีการสำรวจอยู่ตลอดระยะเวลาอยู่แล้วข้อมูลเหล่านี้เราจะมาตรวจสอบเทียบกันได้ครับ
มีไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะตรวจอีกใช้เวลาคงไม่เกิน3 ชั่วโมงนะครับจากนี้ไปนะครับ ก็ ทางทีมงานพร้อมแล้วนะครับครับผม
หัวหน้าคะถามเพิ่มเติมนิดนึงที่บอกว่าจะเอาผลไปปรึกษากับทางผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศเนี่ยหมายถึงว่าทิศทางเราจะยังไงได้บ้างอะคะ
ครับผม ที่ถามว่า เรื่องของการ ตรวจวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ ผมจะเอาข้อมูลที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยไปปรึกษาวิเคราะห์กับผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศว่า มันมีทิศทางอย่างไรที่เราจะขยายผลนะครับหรือว่า ต้องการผลตรวจที่แน่นอนแม่นยำต่างๆเนี่ยเราอาจจะให้ทางต่างประเทศช่วยตรวจด้วยครับ
มันมีผลต่อการที่ DSI จะรับพิจารณาคดีนี้เป็นคดีพิเศษไหมคะ
เรื่องของการรับพิจารณาคดีพิเศษนี่ก็อยู่ในโปรเซสขั้นตอนของเราที่ทำงานอยู่นะครับในส่วนเบื้องต้นเนี่ยเราต้องพิสูจน์ก่อนว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นอย่างไรนะครับโดยใช้กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นมา3 ปีแล้วเนี่ยสิ่งที่ จะตอบคำถามได้ดีที่สุดก็คือกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ครับ
นี่แหละครับคือที่เจ้าหน้าที่นะครับมีการให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าใช้เครื่องมืออะไรบ้างใช้แนวทางอะไรบ้างและทำไปยังไงบ้างโอ้โหบอกได้เลยครับว่างานนี้นะครับบันเทิงแน่ๆนะครับการเก็บรวบรวมทั้งหมดนะครับเพื่อจะพิสูจน์ว่าจะมีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมนะครับในคดีของน้องแตงโมหรือเปล่าถ้ามีการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมนะครับสุดท้ายแล้วใครบ้างที่อยู่ในขบวนการนี้ทั้งหมดซึ่งตามข้อมูลที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยบอกว่าน่าจะมีมากกว่า200 คนถ้ามีมากกว่า200 คนนี้บอกได้เลยครับว่าบันเทิงกับบันเทิงวันนี้เราต้องช่วยกัน และติดตามเรื่องนี้คดีนี้จะเป็นคดีประวัติศาสตร์ให้ทุกคนได้ช่วยกันติดตามและช่วยกันทวงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมและไม่ใช่แค่ทวงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมแต่ทวงความยุติธรรมให้กับขบวนการยุติธรรมด้วย ยังไงติดตามไปด้วยกันครับ